วัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง ไข่มุกไข่มุก Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนหาเงินกันอีกแล้ว แต่จะเป็นที่เดียวกันค่ะ ไปอย่างแรก บินตามมาเลยค่ะ นี่นะคะเรากำลังจะไปเอามอเตอร์ไซค์นะคะ นี่ ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้ว แล้วก็ตามเรามาเลยนะคะ นี่นะ <coughs> ขี่ตามสวนสนุกไปเลยค่ะ ไปทางสวนสนุก นี่ เลี้ยว นี่นะคะ อันนี้คือทางขึ้นสวนสนุก ขี่ขึ้นไป ขี่เลี้ยว อุ้ย เลี้ยวขวานะคะ แล้วก็ตรงไปเลยค่ะ เลี้ยวซ้าย เงินมันจะมีทั้งหมดอยู่ 20,000 นะคะ ขี่มาให้สุดก่อน แล้วเราก็เลี้ยวกลับมานะคะ แล้วก็ขี่แรงๆไปเลยค่ะ เหยียบแรงๆไปเลยนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ อุ้ย เห็นไหมทุกคน นี่นะคะ ถ้าบินขึ้นมามันจะไม่มีนะ มี 20,000 บาท เรียบร้อย ถ้าบินขึ้นมามันจะไม่มีนะ เดี๋ยวเราจะทำแบบบินขึ้นมาให้ดู แต่เราต้องออกเกมก่อนนะ กดเข้าเกมเลยค่ะ นี่เห็นไหมทุกคน เงินเราจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะลองบินขึ้นไปนะคะ ไปว่าไปที่โรงเรียน สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าโรงเรียนอยู่ที่ไหน กดตามนี้เลยค่ะ เมนู กด นี่แหละค่ะ สกุลโกนะคะ สกุลโก บินขึ้นไปสูงๆของโรงเรียนเลยค่ะ มันไม่มีเลยนะคะ เห็นไหม ไม่ได้โกหก ไม่ได้แกล้งนะ เห็นไหม ไปต่อ นี่นะคะ คืออันที่เราบินขึ้นมา นี่คืออันที่เราบินขึ้นมาจากฝั่งตรง นี่นะคะ เราบินขึ้นมาจากตรงนู้น นี่ แล้วก็บิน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 ขึ้นมา มันก็ไม่มีเหมือนเดิมนะคะ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเพื่อหาเงินนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของไข่มุกไข่มุก Channel ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย